สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มนะครับในดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบหก
เมษายน สองห้าหกหก
ซึ่งตรงกับ วันพุธนะครับขึ้นเจ็ดค่ำเดือนหกนะครับปีเถาะนะวันนี้สีที่ใช้เสริมดวงทางด้านโชคลาภเลยนะครับก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับและก็ สีเทาดำนะครับส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ อาจารย์จะใช้ไพ่ชุดนี้นะครับ The Neo Rider Collection Tarot นะครับในการเปิดดวงชะตาให้กับทุกๆท่านนะครับนะนี่ก็เรียกว่าเปิดกล่องกันออกมาเลยนะฮะ ว่าดวงของใครนะครับจะมีโชคมีลาภหรือจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok นะครับช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆนะครับและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับที่สำคัญใครที่นะครับเพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็กดติดตามโปรไฟล์ของอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับคนที่ อยากดูดวงส่วนตัวนะครับอย่างละเอียด ติดต่อทาง inbox นะครับนะมีค่าบูชาครูอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครสนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยครับคนที่ชมทาง YouTube นะครับคุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของเพจไว้ได้เลยนะครับผมเอาละครับอาจารย์จะใช้ นะครับตั้งจิตอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์นะครับขอให้ท่านได้บอกดวงชะตาของทุกคนนะครับที่กำลังเข้าชมตอนนี้นะครับมา ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่ The Star วันนี้นะครับไพ่นั้นมีพลังงานการเปลี่ยนแปลงความคาดหวังนะครับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆการสื่อสารนั้นจะเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องนะรอบคอบเข้าไว้กิจการใหม่ๆกำลังดีครับการเงินนั้นกำลังมาแต่ว่านะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งใช้เงินเยอะนะครับเก็บเอาไว้ก่อนสุขภาพนะวันนี้ให้ดูในเรื่องของอาการภูมิแพ้แพ้อากาศนะครับอะไรแบบนี้ดูแลกินวิตามินซีด้วยนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณยังไม่สมหวังนะครับนะต้องใช้เวลานะครับต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงความคิดนะครับเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนะครับบางครั้งบางทีคุณออกจะเรียกร้องอะไรมากเกินไปนะครับแล้วก็ อยากจะได้ความสำคัญจากคนรักของคุณนะครับ นะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะนะครับขอพรขอโชคลาภนะครับขอกับพระแม่อลักษมีนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ได้ไพ่ ห้าไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการของคุณค่อนข้างจะยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะต้องจัดเตรียมนะครับแผนงานของคุณให้ดีๆนะครับอย่าทำให้มันยุ่งเหยิงค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยๆปรับตัวทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับการเงินนะครับวันนี้รายจ่ายต่างๆต้องค่อยๆเคลียร์นะครับนะอย่าให้มันรุงรังนะครับค่อยๆปรับเรื่องหนี้เรื่องสินให้ดีๆนะครับสุขภาพระวังโรคกระเพาะอาหารลำไส้ไม่ค่อยดีนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายพอสมควรนะครับยังไม่สมหวังคนที่มีคู่ให้ระวังการมีปากมีเสียงนะครับโดยเฉพาะคนที่มีรักที่วัยต่างกันนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ทำความสะอาดหิ้งพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคาร ได้ไพ่ แปด ดาบนะกิจการในวันนี้หรือพลังงานไพ่มันมีแต่อุปสรรคนะครับมักจะเจอปัญหาเข้ามากุ้มรุมนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องนิ่งแล้วก็ใช้สติในการค่อยๆใคร่ครวญและแก้ไขทุกๆปัญหาที่คุณเจออยู่นะครับ การเงินนะครับวันนี้ต้องค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจ่ายนะครับ ปรับตัวดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่คุณต้องมีความอดทนนะครับแล้วก็ พยายามวางแผนในการใช้จ่ายสุขภาพให้ระวังอาการปวดหลังปวดเอวกระดูกสันหลังไม่ค่อยดีนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่ค่อยสมหวังนะครับบางครั้งคุณอาจจะคิดมากเกินไปคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะต้องค่อยๆปรับตัวเข้าหากันอย่ามองเห็นแต่ความสำคัญของตัวเองเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น ค่อยๆคุยกันนะนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับโอเคไปต่อครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันกลางคืนครับ ได้ไพ่สามดาบนะฮะวันนี้นะครับพลังงานไพ่บอกว่าคุณต้องใจเย็นๆนะครับระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับการทะเลาะการมีปากเสียงเพราะฉะนั้นวันนี้นิ่งเอาไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับฟังเอาไว้นะฮะอย่าไปเก็บมาเป็นอารมณ์เนาะกิจการจะได้ไปต่อได้นะครับ การเงินครับวันนี้นะฮะยังไม่สมหวังในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายก็ยังต้องค่อยๆเคลียร์นะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องอาการทานน้ำน้อยนะครับต้องหมั่นบำรุงสุขภาพกันหน่อยนะครับคนโสดวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ คนที่มีคู่นะครับให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้นิ่งๆเอาไว้ก่อนนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับนะเทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคและพุธกลางคืนก็ไหว้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศเจ้าด้วยนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับ ได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการของคุณนะครับก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาถือว่ายอดเยี่ยมและดีมากๆเลยนะครับมีการเริ่มต้นในกิจการใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะครับการเงินวันนี้นะฮะมักจะมีโชคลาภจากงานของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นดีอยู่แล้วนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ดูแข็งแรงนะครับแต่หมั่นบำรุงสุขภาพไว้หน่อยก็ดีนะครับคนโสดวันนี้จะเจอเรื่องจุกจุกจิกจิกเข้ามาแต่ถามว่าความรักสมหวังไหมแน่นอนครับสมหวังนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณอาจจะมีการวางแผนทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณนั้นนะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับถือว่าดีทีเดียวนะฮะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับขอจากพระพิฆเนศครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Magician นะครับวันนี้ถือว่า กิจการของคุณนั้นประสบความสำเร็จนะครับจะทำอะไรวันนี้คิดแล้วต้องลงมือทำนะเป็นไพ่แห่งความรวดเร็วนะครับเป็นไพ่แห่งพลังงานนะเพราะฉะนั้นวันนี้อีโก้คุณสูงกับงานที่ทำนั้นถ้าเกี่ยวกับราชการจะไปได้รุ่งเลยนะครับ การเงินนะครับมักจะมีโชคลาภลอยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือลาภลอยจากสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับสุขภาพวันนี้ถือว่านะฮะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับให้ระวังเรื่องความดันสูงด้วยนะครับคนโสดนะครับวันนี้คุณเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาเป็นคนที่มีเสน่ห์และจะมีคนรักเยอะนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณนั้นจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นในครอบครัวแล้วก็มีการเคลียร์กันได้ใน ความรักของคุณนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านครับผม ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ มาดูในเรื่องของพลังงานไพ่ได้ไพ่ Knight of Cup นะกิจการวันนี้นะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือในกิจการงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จนะครับการเงินด้วยนะครับวันนี้จะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่นะครับผมสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับนะคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นคนโสดครับวันนี้เหนื่อยหน่อยเนาะนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ นะครับแต่ก็นะยังไงก็จะมีคนแนะนำหรือมีคนช่วยเหลือทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณ นะครับจะมีเรื่องดีๆหรือว่ามักจะได้อะไรดีๆเกิดขึ้นอยู่เสมอๆนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับพ่อปู่ศรีสุโธหรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ